สวัสดีครับ ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านครับผม วันนี้เรามาอยู่ในป่าสวนลำไยต้นเล็ก แล้วเรามาเจอกระท่อมหลังหนึ่งครับ กระท่อมหลังนี้ปลูกอยู่ในป่าสวนลำไยต้นเล็กอ่ากระท่อมหลังนี้สวยมากครับผม สวยมากอ่ามองไกลๆสวยมากครับผม มีเหมือนจะมีที่เดินเล่นและที่ว่างๆเยอะมากเลยครับผม กระท่อมหลังนี้ดูไกลสวยมากครับผม เอานะครับผม ก่อนที่เราจะได้ไปรับชมกระท่อมอันสวยๆงามๆแห่งนี้ ฝากกดติดตาม และกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผม สุดยอดครับผม ไปเราไปชมกระท่อมกันครับ ว่าจะสวยมากน้อยแค่ไหนไปเราไปชมกระท่อมกันครับผม วันนี้มาในลุคเสื้อสีชมพูไปเราไปชมกระท่อมกันครับผม ว้าว very very สวยมากครับ วิวกระท่อมหลังนี้ก็สวยมากเลยครับ มีภูเขาล้อมรอบด้วยครับผมนะมีภูเขาล้อมรอบด้วย และเป็นสวนที่มีต้นลำไย ต้นแบบกี่ปีอะประมาณไม่ถึงห้าปีมั้งครับ ประมาณนี้ครับผมไปเราไปดูกระท่อมกันครับผม ว้าวกระท่อมหลังนี้หลายชั้นมากเลยครับ มีหลายชั้นมากเลย ว้าว สวยมากครับกระท่อมหลังนี้ กระท่อมหลังนี้มีอยู่กี่เสานะ มีอยู่หกเจ็ดแปดเก้าสิบหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้กระท่อมหลังนี้อีกแนวหนึ่งครับมีสิบมีสิบเสาทรง ทรงจัว มุงด้วยหลังคาลอนคู่ว้าว ใหม่ๆเหมือนกันครับกระท่อมหลังนี้ใหม่เหมือนกัน และต่อ ข้างนี้ด้วย ต่อข้างนี้นะจะมีพื้นที่อีกเยอะครับแล้วก็ มา ต่อข้างนี้ด้วย ว้าวมาต่อข้างนี้ด้วยครับผมนะ และจะทำให้กระท่อมหลังนี้กว้างขึ้นครับผม โอ้ นี่จะเป็นเจ้าที่เจ้าทางครับผมโอ้สวัสดีครับเจ้าที่ครับผม ว้าว เจ้าที่ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นี่ก็เป็นเจ้าที่ของ ไร่สวนนี้ โอ้ มาดูกันครับผม กระท่อมหลังนี้ ดูเหมือนใหม่มากเลยครับ ใหม่มากเลย นะ จะมาพาชมก่อนครับก่อนที่เราจะเข้าไปเราก็ดูสิ่งมีพิษมีภัยก่อนนะครับ โอ้ ช่วงนี้ก็จะเป็นหน้าฝนครับ โอ้มีรังลินด้วยครับผม กระท่อมหลังนี้มีรังลินด้วยว้าวรังลิน ตวงน้ำนะ ตวงน้ำมีน้ำก่อน มีน้ำอยู่ครับ นะ มีน้ำแล้วก็มีโอ่ง มีโอ่งน้ำ ก็น้ำยังไม่เยอะครับฝนยังตกไม่เยอะครับและก็มีถัง มีฝาปิดด้วย โอ้ สุดยอดมากเลยมีฟืนและมีเตาด้วยครับผม นะกระท่อมหลังนี้มีเตาด้วย มีเตา มีโอ้มีช้อนชาม มีที่วางช้อนชามมีหม้อ มี ที่ ปิ้งย่างนะ ภายในครับผมภายใน ว้าวภายในก็ ปูด้วยไม้แผ่น มีที่นั่งก็ มีไม้กวาดมีบัวรดน้ำมีถัง แล้วก็โอ้ มีเขียงมี ครกมีที่ ล้างถ้วยชามด้วยครับผมโอ้กระท่อมหลังนี้ครบจริงๆครับผมครบจริงๆว้าว กระท่อมหลังนี้ครบจริงๆครับเหมือนน่าจะมีคนอยู่หรือเปล่าครับผม ว้าว โอ้ดูไกลๆครับดูไกลๆครับ ว้าว สวยมาก สวยมากครับผม กระท่อมหลังนี้สวยมาก อ้าว ทรงหมาแหงนหรือเปล่าครับทุกคน ทรงหมาแหงนหรือเปล่า หรือว่าทรงจั่วถ้าเป็นแบบนี้ ตอนแรกๆก็ดูเหมือนจะทรง ดูแรกๆเหมือนจะดูทรงจั่ว แต่มาดูแบบนี้ก็จะเป็นเหมือนหมาแหงนหรือเปล่าทุกคน แบบทรงโมเดิร์น หรือว่าทรงโมเดิร์น กระท่อมหลังนี้ สวยงามมากครับผม และก็สะอาดสะอ้าน แล้วก็มีของครบทุกอย่างเหมือนอยู่ในบ้านเลยครับผม ว้าว สุดยอดครับ สุดยอดเลยครับ สวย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  ครบทุกอย่างนะครับ กระท่อมหลังนี้ครบทุกอย่าง ไปครับ เราจะไปลองลองนั่งนอนดู ว่าจะสวยเพียงแค่ไหนครับผม ไป ถ้าเรานั่งอยู่ในกระท่อม แล้วมองออกไปก็จะประมาณนี้ครับผม ว้าว จะเห็นวิวภูเขา หลายๆอย่างครับ เห็นวิวภูเขาหลายๆอย่าง ประมาณนี้ครับผม ถ้าเรามองจากข้างในไป ตะวันใกล้จะตกแล้วครับ ตอนนี้ ว้าว สวยงามเลยทีเดียวครับ มุมนี้จะสวยครับผม นะ ถ้าเราอยู่กันในกระท่อมแล้วมองออกไปครับ วิวจะสวยมากเลย ว้าว สุดยอดครับ กระท่อมหลังนี้ครบเครื่องจริงๆ เราไปเยี่ยมชมกันครับ เอาละครับผม กระท่อมหลังนี้สวยงามมากครับผม สวยงามมาก และก็เป็น ระเบียบ แล้วก็มีของใช้ ของใช้ครบเลยครับ ครบมาก คือ กระท่อมหลังเนี้ยแบบ มีอุปกรณ์ใช้สอยในการทำปรุงอาหารหรือว่า ใช้ชีวิตแบบประจำวันนะครับ แบบบ้านๆและ กระท่อมหรือในสวนนะครับ แบบครบเครื่องมาก สวยมากครับผม และทรงนี้ครับเพื่อนๆ ทรงนี้เพื่อนๆว่า ทรงอะไรครับผม จะเป็นทรงจั่ว หรือว่าหมาแหงน หรือว่าเป็นแบบสไตล์ของโมเดิร์น ก็ดู แต่ถ้าเป็นหมาแหงนมันจะประมาณนี้เนาะครับนะ แต่เนี้ยมันจะเท่าเท่ากันแล้วมันจะก็จะเป็น แบบจั่ว แต่เนี้ยมัน ทรงจะไม่ใช่ทรงจั่ว นะ เอาละครับผม คลิปนี้ ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ พาชมกระท่อมหลังนี้ สวยงามมากและ น่านอน น่านั่ง น่านั่งเล่น น่านอนเล่น <laughs> มากเลยครับผม เอาละครับ คลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตาม ให้กับช่องน้องน้ำตาลสวัสดีครับด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผม เพราะว่าเราจะ อัพคลิปลงทุกๆวันครับผม ไปแล้วครับ วันนี้ไปก่อนครับผม กระท่อมหลังนี้สวยมากครับผม สวัสดีครับ ไปก่อนครับผม กระท่อมหลังนี้สวยมากครับผม ครบเครื่อง ครบเครื่อง